สวัสดีครับแฟนๆคนส่องไพรที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับวันนี้นั้นจะขอนำทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศภายในป่านะครับที่วัดป่าจันทวารีนะครับอยู่ที่บ้านโนนจาน นะครับตำบลโพอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนี่เองนะครับโอ้โหวัดแห่งนี้นะครับร่มรื่นมากนะครับและมีเรื่องราวที่น่าติดตามมากนะครับเดี๋ยวมีอะไรยังไงติดตามไปด้วยกันเลยครับ
คุณค่าของป่านี่มันก็ ราษฎรเนี่ยอาศัย
ครับ
สิเป็นอาหารเป็นเห็ดเป็นสมุนไพรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนี่สิอยู่ในป่านี่เพราะว่าป่านี่เป็นป่าที่สมบูรณ์ที่สุด
อืม อืม
หายากในจังหวัดศรีสะเกษเนาะชาติ ศึกษาต้นไม้ใบหญ้า เวลาใบไม้หล่นลงมาเราก็รู้แล้วโอ้ ใบไม้ในมือเปรียบเหมือนกับสังขารของคน
คือสังขารคนเลย
อ่า มันก็เหมือนกัน เราก็เหมือนกันเมื่อถูก อะไรอะไรมา ใบไม้เขียวๆก็หล่นได้เหมือนกับเราเด็กก็ตายได้ผู้ใหญ่ก็ตายได้แก่ชราก็ตายได้
อืม
มันก็ศึกษากับธรรมชาตินี่ก็เป็นครู ธรรมชาตินี่เป็นครู อย่างกับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ศึกษาธรรมชาติอยู่กับป่า
การที่มี
ยังไง
วัดมีสำนักสงฆ์มีพระภิกษุ
ทำไมถึงต้องผูกผ้าแดง เพราะ
ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับช่วยในการดูแลพื้นป่าด้วย
นี่คือทำ บุญทั้งก็บวชบวชบวชเนาะ หลวงพ่อเนาะบวชคือว่าบวชไปต้นใหม่เนาะ
เพราะปัจจุบันเนี่ย
ไหว
ป่าหลายพื้นที่ครับก็ห่างหาย
อืม
นะครับด้วยอำนาจเงินด้วยอำนาจแนวคิดของคนรุ่นใหม่ นะครับที่จะพยายามที่จะทำให้ผืนป่านั้นสลายไป นะครับมีวัตถุเข้ามานะครับ หลวงตาบวชต้นไม้เนี่ยเฮ็ดไปเพื่อจังไดก็
หามของห่วงห้าม บ่ให้ผู้ใดมาแตะต้องบ่ให้เอามีดมาฟันมาหยัง
อ๋อ
บ่ให้แตะต้องเลย
ครับ
เพราะเขาก็มีหัวใจกันเนาะหลวงพ่อเนาะเขาก็มีชีวิตคือเฮาเนาะ
<laughs> เขามีแต่เขาบ่มีวิญญาณ
อืม
มีเทพมีสิงสถิตอยู่บ่บัดนี้เรื่องเรื่อง
มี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 เทวดาพญานาคนี่ขึ้นมาหาอาตมาเรื่อย
อืม ครับ
โอ้
เออ มาเข้ามานั่งสมาธินี่เป็นคนมาก็มีนะ
เนาะ
เออ
ผมผมคิดลุกเลยหลวงพ่อนี่ผมก็ยังผมเห็นหน้าตาหลวงพ่อผมคิด
เออ
เหมือนเกจิพระอันหนึ่งในในสมองผมเลยเลย
เออ
เป็นจังไดเนี่ยอาจารย์ที่ที่
คุณคุณเลยหลวงพ่อ
ฮะ
ที่ที่อ่านนั่งสมาธิเห็นเป็นจังไดเนี่ย
ปู่พญานาคนี่มาเลยเป็นงูใหญ่มาเลย มามาพอจะมาอาตมาจะหลีกให้แกไม่ยอมให้หลีก
ครับ อืม
แล้วก็ มาโผล่หัวขึ้นเป็นคน
ครับ
ครึ่งหัวนี่เป็นคนท่อนเอว
ครับผม
แล้วก็ยิงลูกดอกมาใส่หลังอาตมา
อืม
บอกว่า ทั้งข้างหลังนี่รู้สึกว่าเป็นงูตัวเล็กๆเยอะเลยเหมือนขี้กระเดียด
ครับ
เออ แล้วก็บอกว่าเข้าข้างในเลย มันก็เข้าข้างใน ในตัวอาตมา อาตมาลุกขึ้นเบาหวิวเลย เออ อาตมาก็ไม่ค่อยเป็นอะไรไม่มีโรคมีภัยอะไร
ตั้งแต่นั้นมานี่จักปีโดนหรือยังที่
อาตมาแข็งแรง
อืม
แต่พี่กายมาเนี่ยบ่เคยเก็บออดอแดดไปสร้างก็เฮ็ดได้ทำงานได้สบาย
อืม
ตั้งแต่ก่อนนี่สิ มักสิเจ็บนั่นเจ็บนี่
ด้นยังครับพระอาจารย์หลวงพ่อที่เอ่อพญานาคเพิ่นมาหาเนี่ย มันนิมิตให้เห็น
ตั้งแต่ปีกาย ปีกาย เดือน มีนานี่แหละในเดือนมีนา ออกพรรษาแล้วในเดือนมีนาก็บ่ทันโดนมันมา
ครับอืม
แล้วก็มี นั่งอยู่ศาลาเนี่ยก็มีคน คนเขามา มากราบลงคนหนึ่งบ่ใส่เสื้อคนหนึ่งใส่สูทขาวถือปึ้งยางอ้อมไป พอดีหัวพอไล่ขึ้นกวดนี่ตกตุ่มลงมา
อืม
ตกจากหลังคาหลังนั้น
ครับอืม
หลังคา อันนั้น
อิหยังตกอ่ะ
บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังจึงตกเราก็บ่ฮู้
อืม
อืม
โอ้ว่ามาสร้างเป็นอาจสิเฮ็ดหยังผิด นิมิต
อ๋อนิมิตอืมครับผม
เขาของมาในนิมิตอาตมานั่งเห็น
ครับแสดงว่าป่านี่ก็เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้แน่นอนแน่นอน
ครับ
เทวดาแน่นอนอยู่นี่เทวดาเพิ่นรักษา
ครับ
เพิ่นรักษาเพิ่นบ่อยาก
อยู่นี่ คันเว้าถึงบาปบุญคุณโทษมันก็ มีจริงๆแหละ
ครับ
บาปบุญคุณโทษแต่ว่าคนเฮาจังสิเชื่อบ่ เอ่อกันคน อ่าบอดก็บ่ฮู้ เอ่อบ่เข้าบ่ถึงธรรมก็บ่ฮู้บาปบุญคุณโทษบ่ฮู้หิริโอตตัปปะ ว่าบาปจังใดบุญจังใดทำจังใดสิ ได้บุญทำจังใดสิได้บาปเขาก็บ่ฮู้ได้
ครับ
เออ ก็ผู้ที่ กิเลสหนามันปิดมันบังไว้
ป่าอยู่กับการที่มีป่า อ่าสำนักสงฆ์อยู่กับป่านี่มันช่วยประโยชน์อิหยังจั่งใดแหน่
มันก็ดี ซอยได้หลายอย่าง ทั้งวัดทั้งพระนี่ก็ชอบวิเวกอยู่แล้วอาศัย สงบ เงียบสงัด ดีอาศัยวิเวก แล้วก็มันก็ได้ทั้ง ประชาชน เขาก็ได้มาหาอยู่หากิน ในป่า เพราะว่าสมุนไพรต่างๆเป็นเห็ดเป็นอาหารการกินเขาก็ได้ อาศัยอยู่นี่หลายตำบลมาอยู่นี่ มาหากินอยู่นี่ บ่เว้นแต่ละมื้อ <laughs> กันเห็ดออก
ถือว่าเป็นบุญคือกันเนาะ
เป็นบุญ
พี่น้องบ่ได้จับบ่ได้เสียเงิน
คน เออ กับข้าวกับน้ำก็ซอยทั้ง
บัน
<laughs> นี่คือกัน
อืมครับผมเจอซอยซอย
เอ่อ ก็ได้
ให้
แบ่งเบา
ได้ แบ่งเบาการใส่ใจ
การใส่จ่ายเขามาเก็บเห็ดกันผู้เก็บได้หลายก็ได้ขายคือกัน
โอ้ <laughs> ครับอาจารย์ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับที่อยู่ในป่านี่ อาจารย์นิมิตเห็นอหย่างแน่บ่ว่า
โอ้ก็เห็นพญานาค เทวดานี่ก็เห็นพวกอสูรก็เห็น
ครับ
อสูรนี่คนแปดศอกสูงนะ
ครับ
โยม
ครับ
เออเขาตัวใหญ่สูง ต่างคนธรรมดา เออเขามาให้อาตมาเห็นเขาซุ่มกันอยู่พุ่นทั้งในป่าพุ่นเขา อาตมาไปเขาก็เซิ่นเขาไปประชุมน้ำกันกับเขา
อืม
นี่นี่ก็เป็น
ครับ
นั่งสมาธิอยู่ไหนมันเขาเขามาพาไป
ครับ มันในเรื่องพญา
ขันเว้าไปหลาย
อืม ก็
อาตมานั่นตั้งแต่อาตมาถือศีลแปดตั้งแต่ว่าท่านได้บวชอยู่ยี่สิบกว่าปีแล้ว นั่นก็เพิ่งกับมาหาคือกันพญานาคได้ไปทรงอยู่มูล ไปทรงปู่ศรีสุโธอยู่มูล มันสิมีศาลาหนึ่งอยู่สะพาน สะพานมูลทั้งใต้น้ำได้ไปฮะ
อืม ครับ
ได้ไปทรงพระนั้นเพิ่นสิลูกสาวพญานาคสิออกจากกระบงตาสองขา ใส่หุ่มขาวหุ่มขาวบ่มีผู้ใดงามเท่าในโลกนี้ ว่าสิเอาอาตมาไป เมืองบาดาลว่าสิไปซอยงานทั้งเมืองบาดาลสิไปปานใดไปเจ็ดกันว่า เจ็ดกับเจ็บกันโทว่าซั่นไปบ่ได้หรอกว่าซั่น
อ๋อ หลายกันทั่ว
ตั้งแต่ถือขาวอยู่
ครับ
จังว่าท่านได้บวชดอก
อ๋อ
ถือขาวอยู่แต่ผุนยี่สิบปีก่อน
บัดนี้เรื่องของอันความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องพญานาคก็มีอีหลีอยู่เนาะ เรื่อง
คันสิเชื่อหรือบ่เชื่อเนี่ยแต่ว่าอาตมา ในนิมิตอาตมานั่นอาตมาเชื่อ เออ ผู้บ่ฮู้ก็บ่เชื่อแต่ว่าอาตมาเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบพระพุทธเจ้าว่าจริงๆมันมีครูศาสนามาแต่ใดแต่ไรมาพญานาค เออสั่งสมัยพุทธกาล กับพญานาคกับแปลงกายมาบวชกับพระพุทธเจ้า เออ มันก็มีครูพระศาสนามาพญานาคเบื้องวัดใดก็มีแต่พญานาค มันครูศาสนา
ครับ